สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับวริศเฮย์เดย์ อี พี ที่ สามสิบสอง จะมาแต่งเป็นโซนมุมดูดาวสุดมินิมอล สำหรับท่านไหนที่ต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถทักไปที่เพจได้เลย หรือทาง ไลน์ Official Account ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร เติมเหรียญ หรือไอเทมเกมต่างๆ ถูกกว่าเติมในระบบแน่นอนจ้า เริ่มแรกวางทางเดิน โดยเริ่มจากข้างบ้าน ลากให้ไปจนถึงท่าเรือ โดยวางให้เหมือนเป็นทางเดินตัวหนอนนะคะ จากนั้นนำศาลาดูดาววางไว้ตรงนี้ แล้ววางต้นไม้ใบดกเข้มไว้ทั้งสองฝั่ง ซ้ายและขวานะคะ และทางด้านหลังอีกหนึ่งต้น จากนั้นตรงข้ามของศาลาดูดาววางต้นไม้ใบดกเข้มหนึ่งต้น ข้างๆต้นไม้ตกแต่งด้วยถังดอกไม้สีเหลือง ด้านหลังศาลาดูดาวตกแต่งให้มีเพิ่มความเป็นสีชมพูด้วยต้นหูช้าง จากนั้นข้างบ้านวางต้นแอฟริกันลิลลี่กับดอกโพเทียลงไปข้างกัน ตรงริมทางเดินวางรั้วถังลงไปสองอัน แล้ววางลานนาฬิกาลงไป ข้างๆลานนาฬิกาวางดอกแอฟริกันลิลลี่ลงไปหนึ่งต้น จากนั้นลากดอกโพเทียออกมาสองต้นวางตรงมุม จากนั้นลากแอ่งน้ำจากหลังลานนาฬิกาให้มาจนเกือบถึงข้างบ้าน แล้ววางทางเดินดินออกมาจากข้างบ้านสามอัน จากนั้นวางต้นไม้ใบดกเข้มลงไปทั้งสองมุมตรงนี้ แล้วตกแต่งข้างต้นไม้ด้วยต้นแอฟริกันลิลลี่ทั้งสองต้น จากนั้นนำรั้วคาโมไมล์สองอันวางตรงข้างบ้าน และข้างศาลาดูดาวนะคะ แล้วเราจะทำฝั่งตรงข้ามทางเดินกันต่อ เริ่มจากวางศาลานกน้อยลงไป แล้วลากแอ่งน้ำมาตรงข้างๆศาลานกน้อยนะคะ จากนั้นตกแต่งข้างๆศาลานกน้อยด้วยแท่นแสดงรอยอุ้งเท้า ล้อมทั้งสองฝั่งด้วยทางเดิน แล้ววางรั้วถังลงไปสองอัน ช่องว่างระหว่างรั้วถังตกแต่งด้วยเศษกองฟาง จากนั้นวางป้ายห้ามจุดไฟลงไป แล้วตกแต่งด้วยทางเดินดิน แล้วลากแอ่งน้ำลงมาให้จนถึงด้านหลังป้ายคำสั่งซื้อ จากนั้นนำโต๊ะตัดแต่งต้นไม้วางตรงช่องว่างที่เราเว้นไว้ แล้วประดับด้วยต้นสนหนึ่งต้น เสร็จแล้วจ้า และนี่ก็คือมุมดูดาวสุดมินิมอลของเรา